สวัสดีเจ้า อืม เอามาช่องพาผมมีบุญแควกินีกูแกนะคะ วันนี้ปอเนี่ยผันตัวมาเป็นสาวล้านนาสมัยตะกอนแบบเต็มตัวเลยเจ้า เพื่อที่จะให้เข้ากับบรรยากาศที่นั่งอยู่ตอนนี้ บรรยากาศล้านนาก็ต้องใส่ชุดที่มันเป็นล้านนาเนาะ ล้านนาที่ขอฮ้องว่าจาวเหนือ <laughs> เป็นสาวจาวเหนือสมัยตะกอนเจ้า เป็นจะใดพ่องแอปปอใส่ชุดนี้แล้วออกมางามก่อ ดูเปิงก่อเจ้า ใส่ใส่ชุดจีอี้แล้ว อ่าอย่างก็นึกถึงสาวเหนือสมัยตะกอนเลย นี่เดี๋ยวจะยืนให้ผ่อ โอ๊ะ ลืมตั๋วเลยอะ อู้เป็นเหนือเลย ปกติจะอู้กลาง ขอสุมาเต๊อะเจ้า กับคนภาคกลางตี้อาจจะฟังภาษาเหนือเฮาบ่ค่อยเข้าใจ๋เนาะ แต่ว่าหื้อเข้ากับบรรยากาศของชุดวันนี้นะเจ้า ก็เลยจะอู้ภาษาเหนือหน้อย ถึงแม้ว่าสำเนียงเหนือแอปปอจะออกเหน่อๆนิดนึง <laughs> เพราะว่าเป็นคนที่อู้หลายภาษาล้ำไปเนาะ ทั้งภาษาเมือง ภาษากะเหรี่ยง ภาษาไต อู้ไปหมดลึงเลย นานๆเตื้อจะมาอู้ภาษาเหนือแบบเต็มคลิปนะ มีปี้คนนึงบอกว่า เออ น้อง น้องอย่าบ่อู้เหนือพ่อง อู้หื้อ หื้อเปิง อะหยังก็เฮาเป็นคนเหนือ เฮาก็อู้เหนือเนาะ แอปปอก็คือว่า อ่า แอปปอก็อู้เหนืออยู่ เฉพาะเวลาอู้กับแม่ค้า อู้กับชาวบ้านที่เขาเป็นคนเหนือเนาะ แต่ว่าถ้าอู้ในคลิปจะแอปปอก็จะอู้เป็นภาคกลางนะเจ้า แต่ว่าวันนี้แอปปอได้มีโอกาสอู้เหนือเต็มตั๋ว เพราะว่าใส่ชุดเมืองขนาด บ่ใจ้ว่าเมืองธรรมดานะ เมืองแต๊ๆเนี่ย เมืองแต๊เมืองว่า ดู ดูแล ดูแล <laughs> ผ่อแล่กับบ่ใจ้ดูแลนะ สุมาเต๊อะในความอู้ อู้เหนือปะแล่ดไทย อู้เมืองปะแล่ดไทย <laughs> มาเป็นเวอร์ไทยเลยค่ะ เมื่อกี้เป็นเวอร์ อะไรนะ เวอร์ชันเหนือไป พูดเหนือไปก็จะแบบ อู้เหนือก็จะอู้จ๊าไปหน้อยนึง ถ้าถ้าคนเหนือคนเจียงใหม่เนาะ แต่ว่าบางคนจะอู้จ๊า บางคนจะอู้เวย แล้วแต่คนนะคะ เจ็บแอวแน่ๆเลย ฟังอู้อู้เหนือปะแล่ดไทยนะ <laughs> นี่เลยทุกคน แอปปอเป็นยังไงบ้างคะ อยู่ในลุคของผู้หญิงล้านนา ผู้หญิงชาวเหนือนะคะ ทุกคนเคยเห็นแอปปอลุคนี้ไหมคะ แอปปอจะบอกว่าแอปปอยังไม่เคยเห็นตัวเองลุคนี้เลยนะคะ ก็ยังแบบ เออเออ อันนี้ใจ้ตั๋วเก่ากาเอ้ยนะ อันนี้ใช่ตัวเองไหมนะคะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ แอปปอใส่แล้วดู ดูสวยไหมเอ่ย ดูเป็นแบบสาวเหนือก่อเจ้า สาวเหนือนี่ฮ้องเพลงเหนือมันก่อ เพลงเหนือเพลงหยังนะ